นี่พูดถึงพี่วุ้นเส้นสักหน่อย แม้พี่วุ้นเส้นค่ะ กลับประเทศมาเลยจ้ะมีงานรองรับทุกคนว่าซ่านว่าซ่านว่า กลับไปยังไม่ทันอะไรเลย ยังไม่ทันจะได้ถึงปี นี่ออกันอยู่หน้าด่าน ขอร้องให้เปิดด่าน ไม่มีงานทำจะอดตายแล้ว มีหนำซ้ำไอ้วุ้นเส้นมันบอกว่าการที่ไทยปิดด่าน แล้วทำให้คนของมันคนของประเทศมันอดอยาก ให้ด่าประเทศไทย ให้โทษประเทศไทย ห้ามมาด่ารัฐบาลเด็ดขาด โอ้ยไอ้ควายไอ้หาลากสากกระเบือ มันไม่เคยมีความรับผิดชอบต่อประชาชนคนของมันเลย อะไรมันก็โยนมาให้ไทยหมด แม้แต่กระทั่งทหารของมันถูกทหารไทยยิงตาย เพราะว่ามันอยากจะทำสงคราม มันส่งคนของมันมาตาย มันยังบอกว่าให้รัฐบาลไทยเนี่ย ส่งเงินไปให้ทหารพวกมันเลยนะศพละ200,000 200,000ว่าสั้น ดูมันทำสิ ความเห็นแก่ตัวของมันน่ะ มีเยอะแต่ความรับผิดชอบของมันไม่มีเลย มันเป็นคนป่วย มันเป็นคนป่วยที่จะต้องได้รับการบำบัดนะไอ้วุ้นเส้นเนี่ย แล้วทำให้คนของมันเนี่ยปัญญาอ่อนไปเลย ไม่รู้ความไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำไม่รู้จักทำมาหากิน ไม่รู้ผิด ไม่รู้ถูก ไม่รู้เหียเหียไม่รู้หาอะไรสักอย่างโอ๊ย